สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สำหรับ Ford ครับ และ Ford รุ่นนี้เป็น Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพัน Bi-Turbo นะครับรุ่นนี้ สองร้อยสิบแรงม้า ห้าร้อยนิวตันเมตรเดี๋ยวมาชมกันครับว่ารุ่นนี้มีอะไรตกแต่งและลูกค้า แบบเท่ๆสุดๆกับสีดำนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลย ไฟหน้านะครับเป็นไฟระบบ ดีแคมนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีชุดครอบไฟหน้ามานะครับ ส่วนกระจังหน้าใหญ่ๆเลยเป็นของ Ford นะครับก็เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟสามจุดนะครับ นะ ถัดลงมาข้างล่างเลยนะครับ จุดนี้ก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับที่กันชน กันชนก็จะเป็นสีดำนะครับพร้อมหูลากจูง อันนี้มาจาก โรงงานนะครับ และเดี๋ยวชุดแต่งด้านข้างเดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ รุ่นนี้ที่นิยมกันตอนนี้ก็คือยกแบบสามนิ้วนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบสองนิ้วนะครับลบสี่พร้อมโช้ค Profender นะครับและปีกนกนะครับเป็นหูโยงนะครับ อันนี้ก็คือติดตั้งให้กับลูกค้าที่ลูกค้า ต้องการนะครับพร้อมคิ้วขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นแบบมีหมุดนะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นนี้ก็จะบ่งบอกของเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับก็เป็นคุณภาพสูงสุดสำหรับฟอร์ดรุ่นนี้นะครับ และกระจกมองข้าง มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศานะครับและมีไฟเลี้ยวเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ ถัดมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นการ บันไดข้างนะครับอันนี้เป็นบันไดข้างมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ ใหญ่ๆเหมือนเดิม รวมทั้งระบบฟิล์มนะครับติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย และแหลกหลังคานะครับ เราหลังคาชิ้นนี้ก็มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวชมมาเรื่อยๆ sport bar นะครับก็เป็นแบบแนวใหม่นะครับแบบมีรูใช้ รัดของนะครับใช้เชือกผูกมัดได้นะครับ และเดี๋ยวชมมาเรื่อยๆนะครับรุ่นนี้เลยก็จะมีที่ขึ้นนะครับ ขึ้นด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับก็ถือว่าเด่น แล้วก็มีชุดครอบไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับรถรุ่นนี้ แล้วก็มีชุด ครอบนะครับคำว่า Ford F O R D นะครับสีดำรวมพร้อมโลโก้มีกล้องนะครับ รวมถึง ไฟเบรกดวงที่สามนะครับพร้อมมือจับนะครับแล้วก็มีชุด liner นะครับชุดนี้ชุด liner ส่วนกันชนท้ายนะครับชุดนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะครับก็มีพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ก็เดี๋ยวมาชมด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ก็พูดถึง การแต่งรถแนวนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ ถือว่าเป็นที่ต้องการลูกค้าที่นิยมในการแต่งนะครับแล้วก็สามารถลุยงานได้จริง เดี๋ยวพี่ชัยพาชมข้างในนิดนึงครับ ความข้างในก็จะหรูหราแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับแล้วก็หน้าจอขนาด อ่าสิบสองนิ้วนะครับ รุ่นนี้ โอเค ชุดภายในก็จะเป็นเบาะหนัง เดี๋ยวมาชมด้านนี้นะครับ การยกสูงสามนิ้วก็ทำให้รถเนี่ยดูโปร่งดูสูงขึ้นในการทำงานของรถ ทำให้การเดินทางของรถเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะไม่ติดซุ้มนะครับพอเรายกไว้แล้วก็แมทกับตัวคิ้วกับตัวล้อบอดี้รถดูแล้วออกโหดๆนิดๆแต่ว่าให้ความสะใจให้ความดังของเสียงนะครับ สำหรับในการแล่นนะครับทั้งถนนลาดยางหรือลูกรัง หรือทางเขาหิน ก็สามารถลุยได้สำหรับรถรุ่นนี้ก็พี่ชัยฝากไว้ฝากกดแชร์กด subscribe พี่ชัยด้วยนะครับถ้าถูกใจก็โทรหาพี่ชัยเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า สาม เก้าหรือไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 เอ็น ห้า ห้า เก้าพี่ชัยฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้คันนี้ก็เริ่มปล่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เด่นๆนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ชีวิตต้องมีเลขเก้าก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย